ตัวหมอนนะครับหุ้มด้วยเชือกที่รอบด้วยความโดดเด่นความสวยงามนะครับของใยหมอน
ใช่ขอบต่างๆเนาะเขาก็จะมีเป็นเหมือนว่าเป็นเก็บมุมให้เราและนอกจากนี้อยากให้ทุกท่านดูนิดนึงว่าเรื่องของการทำความสะอาด
ใช่ ครับ อ่ะฮะ
นี่ค่ะตรงนี้
ยังไงยังไง
เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวพี่มินขออนุญาตรูดซิปลงนิดนึง
โอ้โหนี่ขออนุญาตนะพี่บินนะซิปของเขาเนี่ยมีการหลบมุมซ่อนได้อย่างดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตัวนี้ ใช่ นี่ ด้านในก็จะเป็นหมอนแบบนี้เลยพี่คิว
ใช่โอ้โหนี่ก็เป็นหมอนจากของเราเองเนาะ
ผิวหนามาก
นะครับถูกต้องเลยพี่เมน
ผ้าเขาหนามากเลยนะภายในของเขา
ครับ
แล้วหมอนก็มีขนาดที่กำลังดีเลยเป็นหมอนอิงกอดสบายเลยเวลา
ถูกต้อง
ชมภาพยนตร์นี่สนุกมากชิลๆอยู่บ้านแบบนี้ผิวต่างๆนี่ก็จะเป็นผิวแบบเหมือนเขาเรียกเหมือนผิวอะไรนะคะพี่คิวเป็นผ้าที่แบบเหมือนสักหลาดนิดนึงทำให้ดูแบบ
ดีมากดีมาก ใช่ใช่โพลีเอสเตอร์พี่เมนตัวนี้
มีใช่ มันมีความแบบว่ามีความแบบ texture ต่างๆนิดนึงใช่
เป็นไงความด้านความแบบ ใช่ ดูดีไหม